สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับผมวันนี้ครับมีที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงมาให้รับชมนะครับผมที่แปลงนี้นะครับอยู่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นที่ดินติดถนนเลียบคันคลองนะครับผมห้าไร่ห้าสิบตารางวานะครับผมขายไร่ละ สองแสนสองหมื่นบาทขายไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทโฉนดครุฑแดงนสสี่จเจ้าของออกให้นะครับผม นะครับที่แปลงนี้ตรงหน้าที่เราเลยนะครับผมเรามาเดินตรงถนนก่อนนะครับผมที่แปลงนี้นะครับมันจะใกล้ตัวเมืองใกล้เขตตัวอำเภอเมืองนะครับคือตำบลพลับพลาไชยเนี่ยก็จะติดกับตำบลสระแก้วนะครับซึ่งใกล้เขต ตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับผมหน้ากว้างสามสิบห้าเมตรลึกสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมหันหน้าไปทางทิศเหนือโฉนดครุฑแดงนสสี่จ พื้นที่นี่คือได้ทำการรังวัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือ ตรงหลักหมุดเราอยู่ตรงประมาณนี้นะครับผมระยาวไปตรงนู้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ที่แปลงนี้นะครับผมต่ำกว่าถนน หนึ่งจุดห้า เมตรต่ำกว่าถนน หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม ห่างถนนลาดยางเนี่ยห้าร้อยเมตรนะครับห่างถนนใหญ่เก้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับผมห่างถนนใหญ่เก้าร้อยเมตรถนนใหญ่ก็คือเป็นถนนสามสี่หกศูนย์นะครับสามสี่หกศูนย์นะครับผม ที่แปลงนี้ติดถนนเลียบคลองห้าไร่ห้าสิบตารางวานะครับผมขายไร่ละ สองแสนสองหมื่นบาทขายไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทโฉนดครุฑแดงนสสี่จเจ้าของออกให้นสสี่จเจ้าของให้เป็นพื้นที่นานะครับเป็นพื้นที่นานะครับผมตอนนี้เข้าเจ้าของก็ได้พักทำนาไว้นิดนึงนะครับผมด้านล่างเนี่ยมีบ่อบ่อเนี่ยกว้างประมาณสองงานบ่อกว้างประมาณสองงานครับบ่อเก็บน้ำนะครับด้านล่างอยู่สุดที่เลยเมื่อเราจะเดินไปดูด้านล่างกันว่าพื้นที่นะเป็นเช่นไรนะครับผมพื้นที่เป็นเช่นไรนะครับผมนี่ตรงหน้าพื้นที่เราเลย ข้างๆพื้นที่เราเนี่ยคนกรุงเทพได้มาซื้อแล้วนะครับข้างๆพื้นที่คือเป็นคนกรุงเทพซื้อมานี่หมุดอยู่ใต้ดินนะครับหมุด นะครับหมุดแล้วก็เป็นทิวคันนาไปเรื่อยๆครับยาวลึกไปเรื่อยๆนะครับความลึกเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรความลึกนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรหน้ากว้างสามสิบห้าเมตร ด้านข้างเนี่ยเป็นพื้นที่ของคนกรุงเทพซื้อไปแล้วนะครับเป็นคนกรุงเทพซื้อไปแล้วนะครับผม คือพื้นที่แปลงนี้ก็ใกล้เขตอำเภอเมืองนะครับ ใกล้เขตอำเภอเมือง นะครับประมาณนี้ ก็เรามาให้รับชมพื้นที่ดีๆงามหนึ่งแปลงมาให้รับชมกันครับพื้นที่แปลงนี้ครับเจ้าของได้ไว้วางใจให้ทางเราได้มาทำการรีวิวให้ก็ทางเราก็รับโฆษณาค่ายรับรีวิวที่ดินนะครับถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเราจะเดินไปตรงด้านล่างพื้นที่ว่าตรงพื้นที่ด้านล่างน่ะเป็นยังไงครับคือส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาโล่งเลยครับด้านล่างเป็น เอ่อบ่อบ่อนี้น่าจะขุดลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรประมาณสองงานนะครับเอาไว้กักเก็บน้ำประมาณนี้นะครับ พื้นที่แปลงนี้ห่างถนนลาดยางห้าร้อยเมตรนะครับห่างถนนใหญ่สามสี่หกศูนย์ เก้าร้อยเมตรห่างคันคลองมะขามเฒ่า สองจุดสอง กิโลเมตรห่างถนนเส้นใหญ่เนี่ยสามสามสาม ถนนเส้นสามสามสามเนี่ยมันจะไปอุทัยบ้านไร่ได้นะครับแล้วก็ไปตัวตัวเมืองอู่ทองได้เนี่ย สี่จุดหก เมตร ห่างสระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ สิบเอ็ด กิโลเมตรห่างตัวเมืองธนบุรี ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะแล้วก็ห่างเซ็นทรัลเวสเกตหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองหันหน้าไปทางทิศเหนือเรามาถ่ายประมาณ สิบโมงเช้า เรามาถ่ายแบบเนี่ยช่วง ปลายเมษาเลยสิ้นเดือนเมษาเอ้ยโทษทีครับ เรามาถ่ายช่วง ปลายมกรานะครับโทษทีนะครับเรามาถ่ายช่วงประมาณปลายมกราครับ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเป็นช่วงหน้าหนาวบรรยากาศก็จะดีนิดนึงข้างๆพื้นที่เราฝั่ง ขวามือเนี่ยเป็นคนกรุงเทพซื้อไปนะครับเป็นคนกรุงเทพซื้อไปราคานี้ถามว่าต่อรองได้ไหมผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูที่จริงก่อนแล้วค่อยต่อรองกันนะครับผมซึ่งพื้นที่เนี่ยถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าใกล้ถนนใหญ่ น้ำไฟฟ้าประปา ทางเจ้าของที่เขาบอกว่าเดินมาทางด้านล่างได้เพราะว่า ด้านล่างเนี่ยคือ บ้านเจ้าของที่ของแปลงนี้นะครับอันนี้คือนี่เป็นไงครับ บ่อน้ำบ่อน้ำก็จะกว้างประมาณสองงาน ลึก สามถึงสี่ เมตร บ่อน้ำครับเฉพาะบ่อน้ำสามถึงสี่เมตรนะครับผม เรากำลังเดินมาชมพื้นที่ด้านล่างนะครับ ด้านข้างก็เป็นพื้นที่คนกรุงเทพซื้อไปนะครับผม ก็พื้นที่แปลงนี้ติดถนนเลียบคลองห้าไร่ห้าสิบตารางวาใกล้อำเภอเมืองค่ายไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทค่ายไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทโฉนดคุดแดงแล้วซอยจอเจ้าของให้นะครับ นี่ไอ้ตรงนี้เป็นร่องนะครับเป็นร่องที่สามารถดูดน้ำจากคลองมะขามเฒ่ามาไว้ตรงบ่อเราได้นะครับนี่ ร่องนี้คือร่องแบบว่าเราสามารถฝังท่อ ฝังท่อได้นะครับเป็นร่องที่คือผ่านจากที่เราไปซึ่งที่ คนอื่นได้เลยคือเจ้าของที่เนี่ย เจ้าของที่คือเป็นเจ้าของที่เดียวกันหมดเลยนะครับก็คือว่าเข้าได้ที่มรดกแล้วก็ได้ที่ ได้ที่ตัวเองแล้วก็พ่อแม่ยกให้เขาก็ก็ทยอยแบ่งค่ายนะครับก็แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เข้าค่าย เป็นโฉนดแยกออกมาชัดเจนห้าไร่ห้าสิบตารางวานะครับผม นี่ก็เป็นร่องร่องนี้คือเป็นร่องที่ วิทน้ำมาใส่ในบ่อเราได้นะครับแล้วก็ทำนานะครับ ก็เรามาให้คุณผู้ชมได้รับชมพื้นที่แปลงใหม่ๆ ทางช่องเรานะครับเราก็จะมีพื้นที่ดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมมานำเสนอกัน หรือว่าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามได้ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก สี่ว่าพื้นที่แปลงนี้อยู่ตรงไหนอะไรเช่นไรนะครับเราก็จะส่งจุดพิกัดให้ท่านได้พิจารณาก่อนที่จะมาดูที่จริง แต่ผมขอลูกค้านะครับข้ออย่างหนึ่ง คืออยากให้ลูกค้ามาดูที่จริงก่อนแล้วก็เรื่องราคาค่อยมาว่ากันครับเพราะว่าการที่เรามาดูที่จริงเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออเราชอบไหมตกลงโอเคไหมเออมาคุยกับเจ้าของโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ ทางเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาดูที่จริงก่อนไม่ใช่ว่ายังไม่ได้มาดูที่จริงเนี่ยแล้วต่อเลยนะผมว่าอันนี้ไม่โอเคนะครับอันนี้ไม่โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ด้านข้างก็เป็นบ่อพื้นที่ข้างๆนะครับพื้นที่ข้างๆเป็นกรุงเทพได้ซื้อไปนะครับกรุงเทพได้ซื้อไปแล้วแปลงนี้ก็ใกล้ถนนใหญ่ห่างถนนใหญ่แค่เก้าร้อยเมตรเท่านั้นเองส่วนน้ำประปาไฟฟ้าสามารถเดินผ่านเจ้าของที่เดินได้เลยนะครับ เออเจ้าของที่เขาอนุญาตให้เดินผ่านได้นะครับ เรื่องน้ำประปาไฟฟ้าอันนี้คือไม่มีปัญหามันอยู่ในเขตพระประชัยพระประชัยเนี่ยจะติดจะติดกับตำบลสระแก้วนิดเดียวครับก็คือใกล้เขตอำเภอเมืองมากใกล้เขตอำเภอเมืองมาก คือขึ้นชื่อว่าพระประชัยเนี่ยมันมีมันกว้างครับ บางบางที่พระประชัยเนี่ยก็จะเห็นวิวเข้านะครับแต่อันเนี้ยมันจะอยู่ในเขตเมืองนะครับซึ่งราคาเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับห้าไร่ห้าสิบตารางวาเนี่ยขายได้ละสองขายไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทถือว่าถูกมากๆนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับคือช่องเราเนี่ยพยายามจะหาที่ถูกๆมาให้คุณคุณลูกค้าเนี่ยได้รับชมกันหรือว่าทางเราได้ลงลงได้ลงแบบพื้นที่ซ้ำๆเนี่ยก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นนะอาจจะลดราคาลงมานะครับประมาณนี้นะครับเรามาให้รับชมตรงด้านหน้ากันอีกสักรอบพื้นที่แปลงนี้ติดถนนเลียบคลองห้าไร่ห้าสิบตารางวานะครับผมค่าไร่ละสองแสนสองหมื่นบาทใกล้อำเภอเมือง โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับผมอยู่ตำบลพระประชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี หน้ากว้างที่ดินสามสิบห้าเมตรลึกสองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จประมาณนี้ถนนเนี่ยเป็นถนนที่แบบว่าเข้าลงโรยหินคุกนะครับโรยหินคุกนะครับเป็นถนนที่ทางอบต.ก็พยายามจะพัฒนาขึ้นมานะครับผมก็อาจจะแบบว่า รถยนต์สวนกันไม่ได้เข้ามาได้แค่คันเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นเป็นพื้นที่ที่ชาวนาได้ เข้าออกกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝาก พื้นที่แปลงนี้ไว้ณที่นี้ด้วยครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก สี่ ถ้าใครสนใจอยากให้ทางเราไปทำการรีวิวที่ดินแปลงต่อๆไปก็ติดต่อผมมาได้ครับเราก็จะคิดค่าบริการเล็กๆน้อยๆนะครับคือค่าบริการคือก็มันก็เป็นค่าในหน้านะครับอยู่ในค่าในหน้าเลยก็โทรกันสอบถามได้นะครับผมก็ก็ให้คุณผู้ชมฝากคลิปนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจไว้นะครับผมที่แปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับผมก็ทางท้ายคลิปเนี่ยเราจะให้ไปดูตารางเรื่องนะครับว่ารูปทรงเป็นเช่นไรนะครับผม อ่ะพื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเนี่ยหน้ากว้างมันก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับลึกสองร้อยห้าสิบเมตรเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ติดถนนเลียบคลองนะครับผม ก็ด้านล่างก็จะเป็นบ่อซ่องงานด้านล่างก็จะเป็นบ่อซ่องงาน ด้านข้างฝั่งซ้ายมือเป็นพื้นที่ที่มีบ่อยาวๆและอันนั้นคือคนกรุงเทพได้ซื้อไปนะครับคนกรุงเทพได้ซื้อไปส่วนไฟฟ้านี่เดินมาด้านล่างได้ครับก็ประมาณนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม